ตอนนี้ขวัญอยู่อาคารอนุสารณ์นะคะ เป็นอาคารพาณิชย์เมื่อ100กว่าปีได้นะคะ เป็นอาคารพาณิชย์เริ่มแรกของเชียงใหม่เลยค่ะ ในย่านสันป่าข่อยนะคะ ที่ตอนนั้นทำการค้าขายจากกรุงเทพนะคะ โดยทางเรือค่ะ และอาคารนี้นะคะยังเก็บสิ่งของเครื่องใช้ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ ยังคงไว้อยู่ค่ะ นี่เป็นอาคารนะคะ ไม้ก็ยังคงเดิมนะคะ และขวัญกำลังจะขึ้นไปชั้น2ของอาคารนี้นะคะ จุดหมายปลายทางของขวัญก็คือร้านอาหารที่ชื่อว่า Me and Bacon ค่ะ ขวัญจะมาทานอาหารเช้าที่นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้าน Me and Bacon ค่ะ ด้านหน้าก็จะตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสนะคะ นี่ก็คือภายในร้าน ธีมของร้านก็คือเขาใช้อาคารพาณิชย์เก่าค่ะ มาทำเป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะ วันนี้ขวัญจะมาทานอาหารเช้าค่ะ ขวัญมาเป็นคนแรกเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันนะคะ นี่จะเป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ ด้านในก็ยังคงสภาพอาคารเก่าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขาต้องการอนุรักษ์ไว้นะคะ ดูสิคะ บานไม้ลูกกรงนะคะ ก็ยังเป็นตึกเดิมเลยนะคะ บานหน้าต่างนะคะ ก็ยังมีรอยสนิมนะคะ แบบเดิมเลย อันนี้สภาพของอาคารด้านนอกนะคะ และแล้วอาหารที่เราสั่งก็มาค่ะ ตัวนี้เป็นสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งนะคะ อาหารก็ทยอยมานะคะ นี่ขวัญชอบมากๆเลยค่ะ จะเป็นแฮมชีสแซนด์วิชค่ะ ชีสแบบล้นๆแบบนี้เลยนะ
What else are we waiting on?
คะ
Waffles and what else?
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แป้งที่นี่เขาใช้แป้ง sourdough มาทำแซนด์วิชนะคะ ขอถ่ายรูปกับแซนด์วิชอร่อยหน่อยนะคะ
อ๋อ ตอนนี้จะไม่มีค่ะ
วอฟเฟิลของเขาก็อร่อยนะคะ
ถ้าจะมีลูกค้าต้องติดต่อ
กรอบ นี่เป็นเบคอนกับ corn นะคะ ก็คือ ข้าวโพด
She said they had to wait till everything got here. She didn't say.
อาหารที่นี่นะคะ เพื่อนๆจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างนะคะ ถ้าใครได้มาเชียงใหม่เนี่ย ร้านนี้ต้องไม่พลาดเลยนะคะ ต้องมาลองนะคะ นี่ค่ะ กรอบนุ่มอร่อยนะคะ
เบคอนดีมาก
ขอคำใหญ่ๆเลยค่ะ นานๆจะได้ทานโชว์สักทีนะคะ นี่เป็นบรรยากาศของร้านนะคะ ตกแต่งในธีมคริสต์มาสนะคะ นี่ก็เป็นหนุ่มๆบาริสต้า แล้วเราก็อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหน้ารับรองนะคะ สัญญาว่าจะมาอีกครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ หรือกดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ